ครับสวัสดีครับ แจกสูตรครับ สูตรฮอร์โมนไข่นะครับ รวงใหญ่รวงยาวนะครับ ไม่มีเม็ดลีบนะครับ ใช้ดีสุดๆครับ เพราะว่าใช้กับตัวเองมาแล้วนะครับ ก่อนอื่น ถ้าคลิปของเรามีประโยชน์นะครับ ให้คุณทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ ไปดูกันครับขั้นตอนมีอะไรบ้าง และมีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ 1นะครับ ไข่ครับ 2ครับ ไข่4ลูกนะครับ 2นี่ครับ จุลินทรีย์จาวปลวก 3ครับ อะไรนมเปรี้ยวนะครับ 4ครับผงชูรสครับ 5ครับ คือ ไข่เปลือกนะครับ เปลือกไข่นะครับ เปลือกไข่ อุปกรณ์ทุกอย่างนี้จะรวมกันทั้งหมดนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือ กระเทาะก่อนนะครับ อันนี้เป็นกลวยนะครับ เพื่อจะเอามา เทนะครับ อันนี้ออกก่อน เอาไข่กระเทาะไข่ก่อนนะครับ ตีให้เข้ากันเลยนะครับ ตีให้เลย 4 ลูกนะครับ 4 ฟองครับ ได้ผลผลิตสูงมาก ตีให้เข้าละเอียดเลย เอาแบบธรรมดา ไม่ต้องใช้เครื่องปั่นนะครับ ผงชูรสครับ 4 ครับ 4 ช้อนนะครับ เปลือกไข่ครับ 2 ช้อนนะครับ 2 ช้อนโต๊ะเลย นมเปรี้ยวครับ นมเปรี้ยว นมเปรี้ยวนี่ขวดเล็กครับ หรือขวดกลางได้นะครับ ตีเข้ากันเลยนะครับ คั่วแน่นครับ เหนียวครับ เม็ดโตมาก รวงใหญ่ ใช้กับนาข้าวได้2 ตันนะครับ ได้ข้าวถึง2 ตันนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ พอเข้ากันแล้ว ขั้นตอนต่อไปเข้ากันดีแล้ว ขั้นตอนต่อไปใส่เลยนะครับ น้ำจุลินทรีย์จากปลวกเราใส่ครึ่งก่อนนะครับ ใส่ครึ่งก่อน ครึ่งขวดครับ ขวดนี่600นะครับ600 ซีซี ใส่ขวดเลย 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 อีกขวดหนึ่ง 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 เราใส่ให้เสมอกันนะครับ พอใส่เสร็จนะครับ ปิดฝาเลย นี่คือขั้นตอนนะครับ ง่ายมากเลย แต่ผลผลิตของข้าวได้มากจริงๆ ใส่พืชผักก็ได้นะครับ ใส่พืชผัก เขย่านะครับ ที่เขย่า หมักไว้นะครับ 3 วัน ถ้าหากต้องการใช้เร็วก็ 1 คืน ใช้ได้แล้ว ถ้าให้ดีก็ 3 วัน นะครับ เสร็จแล้วครับ ทุก 3 วันเราก็จะมา เปิดฝาออกหน่อยนึง เพื่อจะให้แก๊สนะครับ ให้ระบายแก๊สออกหน่อย เอาไว้นานแค่ไหนก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนการทำฮอร์โมนไข่สูตรเยี่ยมนะครับ เอาไว้ในที่ร่มนะครับ ใช้ได้นานครับ วิธีใช้นะครับ 2-3 ช้อนโต๊ะต่อหนึ่งน้ำ 20 ลิตรนะครับ น้ำนะครับ ใช้พ่นเช้านะครับ ก่อน 3 โมงเช้า หรือตอนเย็น 5 โมงเย็นนะครับ ถึงพ่นนะครับ ตอนเย็นนะครับ ก่อนจากกันก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ถ้าคลิปของเรามี คลิปของเราถ้ามี ข้อผิดพลาดประการใดก็ขอให้ทุกท่านให้อภัยด้วยนะครับ ถ้าหากมีสิ่งไหนขาดตกบกพร่องนะครับ สวัสดีครับ